So disrespectful.
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่องของนุ้ยอีกแล้วนะคะ Tazzy Pink นะคะ EP นี้ก็เป็น EP ที่ 5 แล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะนุ้ยก็อยู่บ้านคนเดียวอีกแล้วนะคะ เพราะว่าอย่างที่รู้กันว่าช่วงนี้ที่อังกฤษเนี่ยเป็นช่วงของล็อกดาวน์นะคะ ตอนนี้เป็นล็อกดาวน์ที่ 3 ของประเทศอังกฤษแล้วนะคะ เป็นครั้งที่ 3 แล้ว ซึ่งตอนนี้เนี่ยนุ้ยก็อยู่บ้านตลอดเลย คือออกไปข้างนอกน้อยมากนะคะ เพราะว่าตัวนุ้ยเองเนี่ยยังไม่ได้กลับไปทำงาน แล้วก็จะอยู่บ้านคนเดียวนะคะ ส่วนใหญ่นะคะ ในวันที่พี่แทนต้องไปอยู่กับพ่อเขา แล้วก็นายาต้องไปอยู่กับแม่เขานะคะ ส่วนผู้ชายของนุ้ยเนี่ย <coughs> ส่วนผู้ชายของนุ้ยเนี่ยปกติแล้วเขาจะไปทำงานที่ออฟฟิศเนี่ย3วันต่ออาทิตย์นะคะ แล้วก็ทำงานที่บ้านเนี่ยประมาณ 2 วันต่ออาทิตย์นะคะ ซึ่งถ้าเขาทำงานที่บ้านนะคะ มันเป็นอะไรที่น่ารำคาญมากค่ะ น่ารำคาญมาก เพราะว่ามันแบบนุ้ยจะทำอะไรก็ไม่สะดวกค่ะ คือไม่สะดวกในที่นี้ก็คือจะเล่าให้ฟังค่ะ ค่ะ มันไม่สะดวกยังไง มันน่ารำคาญยังไง เรื่องมันก็มีอยู่ว่านะคะ ก่อนที่มันจะมีอีโคโรนาไวรัสโควิดอะไรเนี่ยขึ้นมาเนี่ย คือบ้านหนุ่ยเนี่ยจะเป็นทาวน์เฮาส์ใช่ไหมคะ เป็น 3 ชั้นนะคะ ทาวน์เฮาส์3ชั้นมี 4 ห้องนอน ซึ่งห้องนอนที่เล็กสุดเนี่ยเราจะทำเป็นห้องเก็บของ ซึ่งก็เก็บของนะคะ แล้วก็มันจะมีโต๊ะทำงานเล็กๆ ซึ่งเป็นคอมพิวเตอร์กับปรินเตอร์อยู่ในนั้นด้วยนะคะ ซึ่งเวลาจะทำอะไรเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์เนี่ย หรือบางทีเขาต้องทำงานหลังจากกลับมาจากที่ทำงานแล้วยังมีงานค้างๆเนี่ยเขาก็จะทำในนั้นนะคะ ซึ่งไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยตอนช่วงนั้นนะคะ แต่พอมันมีอีโควิดหาอะไรเนี่ยขึ้นมา คนมันก็ต้อง work from home กันมากขึ้นใช่ไหมคะ ทีนี้ผู้นุ้ยค่ะ ก็เกิดปิ๊งไอเดีย หรือมีความคับแค้นข้องใจอะไรของนางก็ไม่รู้ค่ะ นางบอกว่าฉันต้อง work from home 2 วันนะคะ ต่ออาทิตย์ นางบอกว่าแต่ฉันไม่อยากทำในห้องแคบๆห้องนั้น ฉันอึดอัดเหลือเกินอย่างเงี้ยค่ะ มันแบบ มันอะไรมันก็แค่นั่งทำงานเนาะ มีหน้าต่างก็มองไปข้างนอกได้เห็นอึดอัดอะไรเลยอย่างงี้ใช่ไหมคะ นางก็ขอ move ค่ะ มาทำงานในห้องครัวค่ะ ซึ่งนางก็ย้ายอุปกรณ์ต่างๆ นานาของนางมาทำอยู่ในห้องครัว ซึ่งน่ารำคาญค่ะ คือเวลานางทำงานในห้องครัวเนี่ย แล้วก็เวลาส่วนใหญ่ของนุ้ยเนี่ยจะใช้ชีวิตอยู่ในห้องครัวจะเป็นส่วนใหญ่ ซึ่งนุ้ยชอบทำกับข้าว เพราะว่าเป็นคนชอบกิน เหมือนกับแบบอยู่ในห้องครัวเนี่ยทำเสร็จแล้วก็กิน กินเสร็จแล้วก็ล้าง ล้างแล้วก็ผ้าไปซัก ก็คือชีวิตวนเวียนอยู่ในห้องครัวจะเป็นส่วนใหญ่ ซึ่งเวลานางอยู่บ้านเนี่ยแบบ โอ้โห เดินผ่านในครัวยังไม่ได้เลยค่ะนางจะบอกฉันประชุมอยู่ฉันทำงานอยู่แล้วใครให้มึงไปทำงานในห้องครัวคือแบบกูก็ต้องกินข้าวปะหวะ ใช่ป่ะคือมันแบบน่ารำคาญมันทำอะไรไม่ได้เลยอ่ะคือเดินเข้าไปนี่ เปิดน้ำล้างมือน่ะในอ่างล้างจานน่ะยังไม่ได้เลยค่ะนางจะหันมา ฉันประชุมอยู่ก็คือใครให้มึงไปทำงานในห้องครัวกูก็ไม่เข้าใจ ทำไมอ่ะบ้านมีห้องตั้งหลายห้องจะไปทำในห้องครัวทำไม พออีกอย่างหนึ่งค่ะพอนางมีประชุมซูมค่ะซูม ต้องเปิดกล้องค่ะ คือแบบ ก็ไม่รู้นางก็เป็นวิศวะนะแต่ก็ไม่รู้นาง low tech หรือยังไงอะไรก็ไม่ทราบนะคะนางบอกว่า อย่าเดินอย่าเดินข้างหลังเดี๋ยวเขาเห็นเธอ แล้วก็บอก you ก็เปิด background สิมันมี background อ่ะเธอก็ไม่ต้องเห็นข้างหลังอะไรเงี้ยนางก็แบบอ๋อ ก็คือแบบ อะไรอ่ะคือไม่ต้องอยู่ในบ้านได้ไหมอ่ะมันรำคาญอ่ะกูไม่ชอบอ่ะก็กูต้องกินข้าวอ่ะกูต้องทำกับข้าวอ่ะแต่กูเสียงดังไม่ได้อ่ะมันก็ไม่ใช่ ค่ะเรื่องของเรื่องนะคะก็คือว่าวันนี้นาง work from home ค่ะเมื่อเช้านะคะหนุ่ยอาบน้ำแต่งตัวเสร็จก็เดินลงไปที่ห้องครัวนะคะนางก็นั่งทำงานแล้วค่ะจองที่ก่อนใครเลยค่ะ หนุ่ยก็ไปทำชาร้อนมาแก้วหนึ่งนะคะปกติหนุ่ยก็ ดื่มชาร้อน1แก้วตอนเช้าในห้องครัวนะคะวันนี้ก็ดื่มไม่ได้ค่ะโดนยึดที่ค่ะพอทำชาร้อนเสร็จ1แก้วนี่ก็ขึ้นมานั่งดื่มที่ห้องนั่งเล่นก็เลยปิ๊งไอเดียว่าวันนี้จะเมาส์นางซะหน่อยเรื่องยึดพื้นที่ห้องครัวของนุ้ยนะคะเป็นออฟฟิศ work from home ของนางไปนะคะเดี๋ยววันนี้เราจะดูกันนะคะไปแอบดูไปแอบเมาส์ผู้ชายกันนะคะว่า นางเรื่องเยอะยังไงเวลานาง work from home แล้วก็ยึดพื้นที่นุ้ยในห้องครัวของนุ้ยไปนะคะ แล้วก็เพราะว่าวันนี้เนี่ยนางทำงานที่บ้าน มันทำให้นุ้ยอึดอัดค่ะเพราะว่าเวลานุ้ยอยู่บ้านคนเดียวเนี่ยนุ้ยจะทำอะไรตามใจชอบเลยค่ะทำนู่นทำนี่ทำนั่นนอนเล่นตีลังกาอะไรสารพัดของนุ้ยที่นุ้ยจะทำนะคะแต่เวลานางอยู่เนี่ยนางจะ in the way ของนุ้ยมากเลยค่ะแบบว่าเกะกะรกหูรกตามากค่ะวันนี้นุ้ยก็คิดว่านุ้ยจะออกไปเดินข้างนอกสักหน่อยนะคะจะไปเดินเรียบแม่น้ำที่ผ่านเมืองที่นุ้ยอยู่นะคะเดี๋ยววันนี้ก็ จะพาไปเดินเลียบแม่น้ำกันด้วยนะคะหลังจากที่ไป แอบส่องผู้ชายนะคะแอบส่องความเยอะของนางเดี๋ยวจะพาออกไปเดินกันค่ะ ไปค่ะเราลงไปแอบดูนางทำงานกันค่ะ ได้ยินเสียงอยู่ค่ะว่านางพูดโทรศัพท์อยู่ค่ะ ไปแอบดูกันค่ะ
I mean, we kind of felt Atkins may capitalise on that, being pulled around with two contractors. But to be fair, when we did Codem last year, we were kind of guided away from doing one because there's big concern over competition. But then when we threw everything into the pot, the best scenario was to go with one, and the fact that we want to learn from phase one, which is, for any contractor's first go on site, it's challenging time, isn't it?
ใส่รองเท้า ใหม่ก็ไม่รู้
We've had discussions to try and go open book as much as we can, that with the other buildings will potentially come back to market, and we might have to do that to test the market to see if there's a better scenario.
ดูท่า นั่ง ใส่รองเท้า เพื่อ
And also
วันนี้อากาศที่อังกฤษก็ถือว่าค่อนข้างดีนะคะ เพราะว่าวันนี้มีแดดออก เราก็จะเดินไปทางนี้กันค่ะ ก็จะเป็นบรรยากาศนะคะ วิว แม่น้ำนะคะ เป็นแม่น้ำที่ไหลผ่านเมืองทอนทันนะคะ คือเมืองที่เราอยู่ มีกราฟฟิตี้ด้วยค่ะ วิวสวยงาม สวยไหม ข้างนี้ก็มีค่ะ อากาศดีมากค่ะวันนี้ดูสิคะ แดดดีมากเลย อังกฤษนะคะ เมืองที่นุ้ยอยู่ก็ถือว่าเป็นเมืองบ้านนอกอยู่นะคะ เป็นเมืองพวก เขาเรียกว่าเป็น farmerland นะคะ Somerset เป็นพวกเกษตรกรอยู่แถวนี้นะคะ เป็นเมืองเล็กๆ ซึ่งถือว่ายังมีธรรมชาติที่สวยงามอยู่นะคะ เมืองแถวนี้ ธรรมชาติดีมาก ยังได้สูดบรรยากาศธรรมชาติ อากาศยังบริสุทธิ์อยู่นะคะ เมืองที่นุ้ยอยู่ วันนี้อากาศดีมากค่ะ แดดออก น้ำใสไหลเย็น สวยไหมคะ บรรยากาศดีวิวดีมากเลย วันนี้อากาศถือว่าดีสุดๆ ฝุดฝุดฝุดบรรยากาศดีฝุดๆค่ะวันนี้ ระยะทางนะคะ ไปกลับวันนี้ก็ 3 กิโลนะคะ รวมไปกลับค่ะ 3 กิโล เราจะเดินกันวันนี้นะคะ เดินคนเดียวด้วย 3 กิโลค่ะ ก็จะเป็นทางเดินยาวไปเรื่อยๆนะคะ เลียบกับแม่น้ำทางนี้นะคะ เป็นระยะทาง 3 กิโล เดินไปเรื่อยๆเลยค่ะ เรามานั่งพักเหนื่อยกันก่อนนะคะ ครึ่งทาง มีรถไฟผ่านด้วย ข้างซ้ายเป็นรถไฟ ข้างขวาเป็นแม่น้ำนะคะ ดูวิวสวยมากเลย ดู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  ค่ะ ตอนนี้เรามาถึงขากลับนะคะ ตอนนี้นุ้ยต้องเดินเร็วกว่าขามานิดนึงนะคะ เพราะว่าตอนนี้ปวดฉี่มากค่ะ แล้วก็ยังไม่ได้ครึ่งทางที่จะไปถึงบ้านเลยนะคะ ต้องเร่งนิดนึงค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะ นุ้ยก็ได้เดินมาถึงเสานะคะ ของสะพานที่มันมีกราฟฟิตี้อยู่นะคะ กราฟฟิตี้ที่เราเดินมาขาไปนะคะ เท่ากับว่าถ้าเราผ่านตรงนี้ไปก็อีกประมาณ 3 นาทีเราจะถึงบ้านค่ะ มาถึงเสานี้แล้วค่ะ อีก 3 นาทีเราจะถึงบ้านเรารอดตายแล้วค่ะ เราจะไม่ฉี่แตกแล้ว ได้ฉี่แล้ว You have a meeting soon, so I don't want to be here, and then you just keep shushing me all the time.
You're right, Mm.
I don't have a freedom when you're here.
We just need to be controlled, that's all.
Sorry?
We just need to keep you in control.
No. Her.
You know what?
Keep me in control.
Yeah. It's my job to control you.
I can control myself, Jess. Don't need anyone to control me. You family room.
Are you saying a woman's place is in?
Family room.
Are you saying
Woman place is everywhere, not just in the kitchen.
woman's place in the kitchen? That's what you say.
No. It's a family room. I didn't say it's a woman room. So disrespectful.
Disrespectful.
You.